สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ภายใต้การกำกับดูแลของท่านผู้อำนวยการกำจัดคงหนู มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น สามสิบสอง โรงเรียน โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนประชารัฐดีใกล้บ้าน จำนวน เก้า โรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลบางกรวย สอง โรงเรียนวัดบางไกรนอก สาม โรงเรียนวัดโชติการาม สี่ โรงเรียนป่าไม้อุทิศเก้า ห้า โรงเรียนนุ่มประสงค์วิทยา หก โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบห้า เจ็ด โรงเรียนวัดลานาบุญ แปด โรงเรียนวัดตำหนักใต้ และ เก้า โรงเรียนมหาสวัสดิ์ ได้ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนประชารัฐ เพื่อมุ่งสู่หลักการสำคัญ โดยเน้นการพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพสมบูรณ์แบบ จากงบประมาณภาครัฐบาล ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมในการพัฒนา โดยมีผลความสำเร็จใน สาม ด้านดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านผู้เรียน ประกอบด้วย การสร้างค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ การสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลาง เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมที่แสดงออกของนักเรียนอย่างมีคุณภาพ การสร้างจิตสาธารณะ การสร้างสุขภาวะที่ดี มีสุนทรียภาพ โดยเน้นทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถภาพทางด้านวิชาการได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ความสามารถเชิงบูรณาการด้านสเต็มศึกษา และความสามารถในการใช้ ไอ ซี ที และภาษาอังกฤษ ด้านที่สอง ด้านครู ประกอบด้วย การพัฒนาตนเองของครู ทางด้านวิชาการ และคุณธรรมจริยธรรม เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบชายเซนทริก สร้างความสามารถในการสอนสเต็มศึกษา การสอนคุณธรรมในโรงเรียน และการพัฒนาศักยภาพ ด้าน ไอ ซี ที และภาษาอังกฤษ ด้านที่สาม ด้านโรงเรียน ประกอบด้วย การเป็นศูนย์กลางการเข้าถึง ไอ ซี ที และดิจิทัล เช่น การเป็นศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ด้วย ไอ ซี ที และศูนย์พัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วย ดี แอล ไอ ที และ ดี แอล ที วี การสร้างเครือข่ายและมีส่วนร่วมของชุมชน องค์กรอิสระ องค์กรเอกชน บ้าน วัด และโรงเรียน เช่น การพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนจากการสนับสนุนของบริษัทการไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัด การส่งเสริมการพัฒนาการจัดการศึกษาทุกด้าน จากมูลนิธิไทยรัฐ และการได้รับการสนับสนุน สื่อการจัดการเรียนการสอนในโครงการทูปลูกปัญญา จากบริษัท ซี พี ออล และการสนับสนุนจากวัดและชุมชน โดยเน้นความโปร่งใสและการตรวจสอบได้ โรงเรียนประชารัฐ โดยบทบาทความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เพื่อร่วมขับเคลื่อนและยกระดับมาตรฐานการศึกษาพื้นฐาน และการพัฒนาผู้นำ เพราะมีความเชื่อมั่นว่า การศึกษานับเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศ และถือเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรภายในประเทศ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของการแข่งขัน และลดความเหลื่อมล้ำของคนในสังคมอย่างยั่งยืน ตามพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้น ขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง จึงมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาโรงเรียนประชารัฐให้เกิดประโยชน์และสร้างความยั่งยืนแก่การศึกษาต่อไป